เกิดเหตุสลด พ่อเฒ่าปีนไปกวาดรังนกพลาดตกลงจากระเบียงชั้น 4 ดับอนาถ 17 นาฬิกาของวันที่ 2 ตุลาคม 2562 ร้อยตำรวจเอกยศวัฒน์รัตนศรี รองสารวัตรสอบสวนสน.ราชบูรณะกรุงเทพมหานคร รับแจ้ง มีผู้พลัดตกจากที่สูงเสียชีวิต ภายใน AV Mansion ถนนประชาอุทิศซอย 14 แขวงและเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานคร ไปตรวจสอบพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช หน่วยกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง ที่เกิดเหตุเป็นแมนชั่นสูง 7 ชั้นแบ่งเป็นห้องให้ผู้เช่าอาศัยจากการตรวจสอบบริเวณด้านหลังอาคาร ก็พบศพนายถวัชชัย คันชิตะวานิช 65 ปีเจ้าของห้องเช่าเลขที่ 416 ชั้น 4 สภาพศพนอนหงายสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีเทา กางเกงขาสั้นสีดำ มีบาดแผลกระแทกที่ปลายคางแขนและขาหักผิดรูปร่าง ใกล้กันก็พบรองเท้าแตะสีขาวของผู้ตายตกลงมา1คู่ เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน สอบสวนนายชโลธรอุมาลี 43 ปี เป็นช่างผู้ดูแลอาคารก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังซ่อมรีโมททีวีให้กับลูกค้าชั้นที่ 5 สักพักได้ยินเสียงของหล่นกระแทกพื้นอย่างแรงแต่ไม่ได้สนใจอะไร กระทั่งมีคนวิ่งไปหาตนบอกว่าเห็นคนแก่นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นหลังอาคาร ก็รีบลงมาดูพบว่าผู้ตายซึ่งเป็นเจ้าของห้องเช่าเลขที่ 416 ตกลงมาจากระเบียงห้องพักของตัวเอง เชื่อว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายน่าจะปีนขอบระเบียงขึ้นไปกำจัดเศษรังนกบริเวณคอมเพรสเซอร์ของแอร์ทำให้พลัดตกลงมาดังกล่าว ร้อยเวรก็นำกำลังขึ้นไปตรวจสอบบนห้อง ก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ จากการตรวจสอบในห้องก็ทราบแต่เพียงว่าผู้ตายอาศัยอยู่ในห้องดังกล่าวเพียงลำพัง หลังจากนี้ก็จะติดตามหาญาติให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเคมมิ่งไวท์ดื่มเคมมิ่งไวท์ใจตรงกัน